คุณจะต้องค้นหาว่าสิ่งใดมีความสำคัญสูงสุด มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับคุณ และก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอย่างแน่วแน่ เมื่อคุณพัฒนานิสัยในการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ และก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแน่วแน่นะคะ คุณก็ย่อมจะประสบความสำเร็จในเกือบทุกเรื่องที่คุณปรารถนา เคล็ดลับดังกล่าวคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้คนหลายพันหรือแม้กระทั่งหลายล้านคน มีรายได้สูง มีฐานะที่มั่งคั่ง และก็มีอิสรภาพทางการเงิน ความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิต แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุดจนเสร็จสมบูรณ์ นี่คือบททดสอบและดัชนีชี้วัดที่บ่งบอกถึงความตั้งใจจริง การมีวินัยในตนเองและบุคลิกของตัวคุณ แน่นอนว่าการจัดลำดับความสำคัญเป็นนิสัยที่สร้างยากที่สุด แต่ก็มีความสำคัญมากที่สุดเช่นกัน ถ้าหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ต่อไปนี้คือสูตรลับ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณ ก็ให้เขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องทำออกมาก่อน เขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำออกมา จากนั้นก็จัดลำดับความสำคัญของสิ่งเหล่านั้นนะคะ ด้วยการถามคำถาม 4 ข้อต่อไปนี้กับตัวเองซ้ำๆ ข้อ 1 กิจกรรมใดที่มีค่าที่สุดสำหรับฉัน สิ่งใดที่คุณทำแล้วเกิดคุณค่ากับงานและธุรกิจของคุณมากกว่าสิ่งอื่นใด ข้อที่ 2 ฉันถูกจ้างมาเพื่ออะไร จริงๆแล้ว คุณถูกจ้างมาเพื่อทำอะไรให้สำเร็จกันแน่ จงพุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์ไม่ใช่กิจกรรม จงพุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์ไม่ใช่กิจกรรมนะคะ ข้อที่ 3 สิ่งใดบ้างที่ฉันสามารถทำได้ และก็มีแต่ฉันที่ทำได้ ซึ่งถ้าฉันทำได้ดี มันก็จะสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง นี่คืองานที่มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ ถ้าคุณไม่ทำ มันก็จะไม่เสร็จ แต่ถ้าคุณทำและก็ทำออกมาได้ดี มันก็จะสร้างความแตกต่างที่สำคัญให้กับธุรกิจและชีวิตของคุณ จงคิดให้ออกว่างานนั้นคืออะไร ข้อ 4 ฉันจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดได้ยังไงในตอนนี้ คำตอบของคำถามนี้มีเพียงอย่างเดียวนะคะ ความสามารถในการกำหนดว่าจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดได้ยังไง แล้วก็เริ่มต้นทำสิ่งนั้น นับว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะไปสู่การทำงานที่เปี่ยมประสิทธิภาพและความสำเร็จทางด้านการเงิน สุดท้ายแล้วค่ะ จงมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานเพียงงานเดียว งานที่สำคัญที่สุด และก็จดจ่ออยู่กับมันจนกว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์ 100% จงเพียรพยายามโดยไม่วอกแวก หรือหันไปสนใจสิ่งอื่น จงบังคับตัวเองให้ทำงานต่อจนเสร็จสมบูรณ์ และข่าวดีก็คือนะคะ ข่าวดีก็คือเมื่อคุณจะลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และก็จดจ่ออยู่กับงานที่สำคัญที่สุด ในไม่ช้า คุณจะพัฒนานิสัยของการทำงานอย่างเปี่ยมประสิทธิภาพขึ้นมาได้ นิสัยนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณทำไปโดยอัตโนมัติ และรับประกันนะคะว่าความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน นิสัยนี้เพียงอย่างเดียวก็จะช่วยให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ทวน คุณจะต้องระบุสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณสามารถลงมือทำได้เดี๋ยวนี้เลย เพื่อบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณ จากนั้นก็จึงบังคับตัวเองให้ทำสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียว จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ 100% ความสามารถดังกล่าวเพียงอย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อ ตลาดจะมอบรางวัลที่ยอดเยี่ยมให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยม จะมอบรางวัลธรรมดาให้กับผลงานที่ธรรมดา และจะมอบรางวัลที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ความล้มเหลวและความผิดหวังให้กับผลงานที่ย่ำแย่ เป้าหมายของคุณก็คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพของคุณ ด้วยการเรียนรู้ทุกรายละเอียด ว่าจะทำงานของคุณให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้ยังไง คุณจะต้องหาข้อมูลความรู้ในสาขาอาชีพของคุณ อ่านหนังสือทุกเล่มทุกฉบับ อ่านและก็ศึกษาให้มากที่สุด เข้าร่วมหลักสูตรและการสัมมนาที่จัดขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพของคุณ สมัครเป็นสมาชิกในสมาคมธุรกิจการค้าหรืออุตสาหกรรม เข้าประชุมด้วยทุกครั้ง และก็เข้าไปมีส่วนร่วมคลุกคลีกับคนอื่นที่อยู่บนยอดพีระมิดในสาขาอาชีพของคุณ กฎแห่งความซับซ้อนที่ผูกโยงถึงกันระบุว่า คนที่สามารถเชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ข้อมูลในสาขาใดๆได้มากที่สุด จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของสาขานั้นๆได้ในเวลาไม่นาน ถ้าคุณทำงานอยู่ในแวดวงของการขาย ก็จงทำตัวให้เป็นนักเรียนที่ศึกษาเกี่ยวกับการขายอย่างกระตือรือร้นไปตลอดชีวิต โดยเฉลี่ยแล้วนักขาย 20% แรกบนยอดพีระมิด มีรายได้มากกว่านักขาย 80% ที่เหลือบริเวณฐานพีระมิดถึง 16 เท่า แต่ถ้านับเฉพาะนักขายที่อยู่ในกลุ่ม 10% แรก ก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นไปอีก ถ้าคุณเป็นผู้บริหารก็จงตั้งปณิธานว่าจะเป็นผู้บริหารมืออาชีพที่โดดเด่นให้ได้ ถ้าคุณกำลังก่อตั้งและสร้างธุรกิจของตัวเอง ก็จงศึกษากลยุทธ์และเทคนิคการเป็นเจ้าของกิจการ และก็ลองนำแนวคิดใหม่ๆมาปรับใช้ทุกๆวัน จงตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นที่หนึ่งในธุรกิจหรือสาขาอาชีพของคุณ รายละเอียดปลีกย่อย มุมมอง หรือว่าแนวคิดใหม่ๆบางอย่าง อาจจะกลายเป็นจุดพลิกผันในชีวิตของการทำงานของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเลิกมองหามันเด็ดขาด ทีนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณจะต้อง ดูสิคะว่า แนวโน้มในธุรกิจของคุณ ถ้าหากว่าถ้าคุณต้องการที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในสาขาอาชีพของคุณในอนาคต คุณจำเป็นที่ต้องมีความสามารถและทักษะสำคัญสำคัญอะไรบ้าง คุณจะต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ว่าจะพัฒนาทักษะเหล่านั้น แล้วก็ลงมือฝึกฝนมันทุกวัน เงินส่วนหนึ่งที่คุณหามาได้นั้น เป็นส่วนของคุณที่คุณจะต้องเก็บไว้ และถ้าคุณเก็บเงินไว้ไม่อยู่ มันก็แปลว่า ในตัวคุณไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่อยู่เลย ฉะนั้นนะคะ จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่า คุณจะเริ่มเก็บเงินอย่างน้อย 10% ของรายได้ที่คุณได้รับตลอดชีวิตการทำงาน เพื่อนำมาลงทุน แต่ละครั้งที่คุณได้รับค่าตอบแทน ก็ให้แบ่ง 10% แรกมาเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์พิเศษ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินแค่ 1,000 2,000 หรือ 3,000 บาท ก็แล้วแต่ตลอดชีวิตการทำงานของคุณนะ แล้วคุณก็นำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมโดยทั่วไปที่มันมีการเติบโตปีละ 10% พอถึงตอนเกษียณอายุ คุณก็จะมีเงินมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตาม สามารถกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน จากเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถ้าพวกเขาเริ่มต้นเก็บเงินตั้งแต่อายุยังน้อย และอดทนเก็บหอมรอมริบได้นานพอ ยังไงก็ตามนะคะ การสร้างนิสัยให้รู้จักเก็บออม และก็นำเงินไปลงทุนตลอดชีวิตนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะต้องอาศัยความตั้งใจ ต้องอาศัยความแน่วแน่ และมีความมุ่งมั่นอย่างมหาศาลนะคะ คุณจึงจำเป็นที่จะต้องกำหนดให้มันเป็นเป้าหมาย เขียนมันลงบนกระดาษ วางแผนและก็ทุ่มเทให้กับมันตลอดเวลา แต่ทันทีที่การฝึกฝนเริ่มเข้าที่เข้าทาง และเป็นไปโดยอัตโนมัติ ความสำเร็จทางด้านการเงินจะไม่มีทางหลุดมือของคุณไปอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนมัธยัสถ์ในทุกๆเรื่อง ระมัดระวังการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ แล้วก็คิดก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง ยืดเวลาการตัดสินใจที่จะใช้จ่ายในเรื่องสำคัญออกไปอย่างน้อย 1 สัปดาห์ หรือถ้าจะให้ดีกว่าก็ประมาณสัก 1 เดือนก็ได้นะคะ ยิ่งคุณเลื่อนการตัดสินใจออกไปนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งตัดสินใจได้ดีขึ้นมากเท่านั้น แถมคุณยังจะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงด้วย เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยากจนเมื่อถึงวัยเกษียณก็คือ การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด เมื่อพวกเขาเห็นของที่ชอบ ก็จะรีบซื้อในทันทีโดยแทบจะไม่เปิดโอกาสให้สมองได้ประมวลผลเลย พวกเขาก็กลายเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสันที่ระบุว่า รายจ่ายจะเพิ่มขึ้นให้ทัดเทียมกับรายได้ ความหมายก็คือว่าไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากแค่ไหน คุณก็มีแนวโน้มที่จะใช้เงินนั้นไปจนหมด หรืออาจจะใช้เกินกว่านั้นอีกเล็กน้อยด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ คุณจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า ไม่มีวันปลดเปลื้องหนี้สินได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของพาร์กินสันเลย เพราะถ้าคุณไม่สามารถออมเงิน 10% ของรายได้ ก็ให้เริ่มเก็บออมแค่ 1% ในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์และการลงทุนก็ได้ โดยให้แบ่งเงินที่จะเก็บออมออกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ถ้าทำก่อนที่จะนำเงินไปชำระหนี้ได้ก็ยิ่งดี แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยเงินอีก 99% ที่เหลือ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับการใช้เงิน 99% แล้วนะคะ ก็ให้เพิ่มเงินออมเป็น 2% ของรายได้ จากนั้นก็เพิ่มเป็น 3% แล้วก็เป็น 4% ไปเรื่อยๆ ภายใน 1 ปี คุณก็จะเก็บออมเงินที่มีอยู่ได้ประมาณ 10% หรืออาจจะมากถึง 15 หรือ 20% ของรายได้ก็ได้ โดยยังใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลืออยู่ได้อย่างสบายๆ และในขณะเดียวกัน เงินในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์และการลงทุนของคุณ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย คุณจะเริ่มใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และก็ค่อยๆทยอยใช้หนี้ได้จนหมด ภายใน 1 ปีหรือ 2 ปีนั่นเอง ชีวิตทางการเงินของคุณก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณทั้งหมด และคุณจะเริ่มเดินหน้าไปสู่การเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง กระบวนการนี้นะคะใช้ได้ผลกับทุกคนที่ลองทำ ลองดูนะคะ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลย